ครับครับหมอเข้าใจทุกคนว่ากังวล แต่รบกวนอยู่ในความสงบกันด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรารักษาขาของผู้ป่วยไว้ได้แล้ว แต่ต้องทำการพักฟื้นสองถึงสามเดือนถึงจะสามารถเดินบนพื้นได้ปกติ นอกจากนี้ผู้ป่วยจะต้องถูกย้ายไปยังห้อง พี เอ ซี ยู เราให้ชีพจรกลับมาเป็นปกติ และได้รับการยืนยันจากศัลยแพทย์ โดยปกติแล้วจะถูกส่งไปยังห้องผู้ป่วยทั่วไปภายใน สองถึงสาม วัน ลูกแม่ หมอบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องกังวลแล้ว เดี๋ยวก็ล้มป่วยไปอีกคนหรอก ช่วงที่ผ่านมาลูกทำงานหนักมาก ตอนนี้ยังมาประสบอุบัติเหตุอีก ฉันล่ะ สงสารลูกจริงๆเลยล่ะ เฮ้ยค่อยยังชั่วค่อยยังชั่ว พวกคุณไปหาอะไรทานกันสักหน่อยเถอะครับ อีกเดี๋ยว ยังต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิด ผมยังมีหน้าที่อื่นต้องไปทำ เดี๋ยวพยาบาลจะออกมาอธิบายข้อควรระวังบางอย่างให้พวกคุณ ขอบคุณครับ หมอ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณนะครับหมอ สามวันต่อมา เมื่อกี้ฉันเจอคุณป้าที่ชั้นล่าง ท่านบอกว่าทันทีที่นายตื่นก็เอะอะเสียงดังอยากกลับบริษัท นายต้องพักฟื้นเป็นเวลาสามเดือน ยังไงก็นอนอยู่เฉยๆตรงนั้นเถอะ ฉันไม่เป็นไรแล้ว พวกนายอย่าเห็นฉันเป็นผู้ป่วยสิ ไม่เป็นไรอะไรกัน หมอบอกแล้วว่าสองเดือนนี้แกต้องนั่งรถเข็นน่ะ ช่วงนี้พ่อร่างกายแข็งแรงดีแล้ว เรื่องในบริษัทให้เป็นหน้าที่พ่อเอง ถือเป็นประสบการณ์ที่หายาก เพิ่งรู้ว่าขาหักมันเจ็บขนาดนี้ ประสบการณ์แบบนี้ขอไม่เจอดีกว่า จริงสิ ฉันจำได้ว่าอีกไม่กี่วันนายต้องไปจัดคอนเสิร์ตที่เมืองซันนี่ เท่านี้พ่อกับแม่ฉันคอยดูแลอยู่ นายไปซ้อมเถอะ ไม่ต้องมาเยี่ยมฉันบ่อยนักก็ได้ ใครใช้ให้สตูดิโออยู่ใกล้โรงพยาบาลล่ะ ฉันเอาผลไม้มาให้แล้ว ก็จะกลับแล้วล่ะ ใจะเย็นๆ ไว้เย็นๆจะมาเยี่ยมใหม่นะ อยากกินอะไรล่ะ ฉันจะเอามาฝาก ฉันอยากกินไก่ทอด ฉันต้องไปถามหมอก่อนว่าแกกินได้หรือเปล่า พ่ออะต้องกินเนื้อเยอะๆ กระดูกถึงจะสมานเร็วขึ้น คุณลุงครับ ผมขอตัวกลับสตูดิโอก่อนนะครับ ถ้าต้องการอะไรติดต่อผมได้ตลอดเลยนะครับ อืม ขอบใจนะ ขอโทษนะ เสี่ยวซัว ทำไมอยู่ๆพูดอะไรแบบนี้ล่ะพ่อ เมื่อก่อนพ่อเคยพูดเรื่องไม่น่าฟังมากมายเกี่ยวกับลูกกับเสี่ยวเนียน พ่อดูออกว่าเขาเป็นเด็กดี แต่ไปนี้พ่อจะไม่ห้ามให้พวกแกคบกันแล้ว เรื่องนี้เองเหรอ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติเถอะครับ ผมไม่อยากบังคับเขา เชิญครับ เสี่ยวซัวนายเป็นไงบ้าง หลุนซวน ทำไมแกถึง พ่อครับ หลุนซวน นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เป็นแกจริงๆใช่ไหม พ่อ พ่อคิดว่าจะไม่ได้เจอแกอีกแล้ว พ่อครับ ผมเอง พ่อไม่ได้ฝัน ขอโทษนะครับ ที่เพิ่งกลับมาเอาป่านนี้ พี่ ใครให้พี่กลับมากันน่ะ ถ้าพวกคนที่ทำร้ายพี่ยังไม่ยอมจบล่ะ จะทำยังไง หยวนเฟิงได้รับสายจากท่านประธานกู บอกว่านายได้รับบาดเจ็บ จะให้ฉันรอต่อไปได้ยังไง จะให้ฉันซ่อนตัวอยู่ เหมือนเต่าหดหัวในกระดอง แล้วมองดูน้องชายได้รับบาดเจ็บอยู่แบบนี้เหรอ เพราะไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม หมายความว่าเสี่ยวซัวแกรู้เรื่องหลุนซวนอยู่แล้ว แต่กลับไม่บอกพ่อกับแม่แล้วงั้นเหรอ พวกแกอยากให้ฉันโกรธงั้นเหรอ ในเมื่อปลอดภัยแล้ว ทำไมถึงปิดบังพ่อกับแม่ พวกแกรู้ไหมว่าแม่พวกแกเกือบเป็นโรคหัวใจกำเริบแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะครับ พอทุกอย่างมีเหตุผลของมัน เหตุผลอะไร เพราะเขา รองประธานโจจากกู้ซื่อกรุ๊ปเป็นคนกักขังพี่ไว้และห้ามให้ผมบอกเรื่องนี้กับพ่อและแม่ เป็นฝีมือของเขาครับ คิดบัญชีกับเขาได้เลย รองประธานโจ ใครใช้ให้ก่อนหน้านี้ได้ทำให้ฉันไม่พอใจล่ะ ขอโทษด้วยนะ เอ๊ะ อพาร์ตเมนต์ของโจหยานเฟิน หลังจากออกโรงพยาบาล จวนโจหยวนเฟิงก็กลับบ้านเพียงลำพัง อืม ถึงบ้านแล้วอธิบายให้พ่อกับแม่ฟังหน่อย แล้วช่วยพูดเข้าข้างฉันด้วยนะ พ่อฉันยังโกรธมากไม่สนใจฉันมาตลอดทางเลย ฉันไม่คิดเลยว่าถังซัวจะเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ จากการช่วยเหลือของน้องชายนาย เกรงว่าฉันจะโดนคุณลุงแบล็คลิสต์แล้วล่ะ ฉันจะอธิบายให้พ่อเข้าใจเอง ไม่ต้องห่วง นั่งเครื่องบินมาทั้งวันแล้ว ไปพักเถอะ เมื่อไหร่นายจะย้ายมาอยู่กับฉันเหรอ <laughs> พ่อของฉันเข้ามาแล้ว ต้องวางแล้วนะ รักนะ พี่ชาย นายนี่มันน่ารักจริงๆ ยิ่งตอนสูญเสียความทรงจำ ยิ่งดูโง่และน่ารักขึ้นไปอีก หลายเดือนก่อน โรงพยาบาลเอกชนในประเทศวาย เขาเป็นไงบ้างครับ การฟื้นตัวไม่ค่อยสมบูรณ์ โดยไม่ทราบสาเหตุ และไม่ให้ความร่วมมือกับการรักษาของเราเลยค่ะ คุณจะลองคุยกับเขาดูไหมคะ อย่างไรก็ตามเขาสูญเสียความทรงจำชั่วคราว เนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ดังนั้นต้องระวังอารมณ์ของเขาด้วยค่ะ ครับ ขอบคุณครับหมอ การรักษา และการรักษาความปลอดภัยต่อจากนี้รบกวนพวกคุณด้วยนะครับ นี่เป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วล่ะค่ะคุณโจ ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า ฉันเอาของที่นายชอบมาให้กิน อยากชิมไหม นายมาอีกแล้ว ฉันต้องมาอยู่แล้ว ก็ฉันเป็นสามีของนายนี่ ขอโทษนะ ฉันไม่นึก ฉันนึกไม่ออกจริงๆว่านายเป็นใคร ไม่เป็นไร ฉันจะคอยอยู่กับนาย จนกว่านายจะนึกออกเอง นายชอบอะไรที่มีสตรอเบอรี่ใช่ไหม ขอบคุณนะ ตั้งแต่เราฟื้นขึ้นจนมาถึงตอนนี้ ไม่มีใครมาเยี่ยมเราเลย นอกจากเขา และเขาก็รู้นิสัยและงานอดิเรกของเราอย่างมากมาย หรือว่าเขาจะเป็นสามีของเราจริงๆ แต่ทำไมเราจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ เมื่อกี้หมอบอกฉันว่านายไม่ยอมให้ความร่วมมือในการรักษา เป็นเพราะอะไรหรอ ฉันกลัวมาก ถึงฉันจะไม่รู้ว่ากำลังกลัวอะไร บางทีอาจจะกลัวที่ต้องรู้ความจริงน่ะ งั้นนายกลัวฉันหรือเปล่า เมื่อเหมือนฉันจะไม่กลัวนายนะ งั้นฉันจะพานายไปรักษาโอเคไหม ในความเป็นจริงสามวันต่อมา พอ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่บริษัท พี่ ผมถึงโรงพยาบาลแล้ว แม่ แม่ทำซุปไปให้นะ เสี่ยวเนียน พวกในเว่ยป๋อ อันนี้ตลกมาก นายลองดูสิ บริษัทเลขาจาง ประธานถางไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ โมเป่ยอี อืม โมเป่ยอี ไม่มีข่าวคราวจากนายนานแล้ว ตอนนี้นายกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเป็นเมื่อก่อน แม้ว่านายจะมาไม่ได้ แต่นายก็จะเป็นคนแรกที่ส่งข้อความมาหาฉัน หกปีก่อน มีอะไรเหรอครับ คุณเล่นกีตาร์เป็นด้วยเหรอ ไม่เป็น ทำไมคุณเล่นเป็นเหรอ อืม เป็นอยู่นิดหน่อยน่ะ งั้นเล่นสักเพลงสิ เอ๊ะ เอ๊ะอะไรกัน พวกเราสองคนไม่รู้จักกัน คุณยังเดินมาถามว่าผมเล่นกีตาร์เป็นหรือเปล่า อยากโชว์ไม่ใช่เหรอ เอาสิ เชิญเลย ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น ผมแค่ชอบดนตรีทุกชนิดน่ะ ขอโทษนะที่ทำให้เข้าใจผิด อย่ามัวพูดมากเลย ตอนนี้ผมบอกให้คุณเล่นไง ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น ผมแค่ชอบเครื่องดนตรีทุกชนิดน่ะ ขอโทษนะที่ทำให้เข้าใจผิด อย่ามัวพูดมากอยู่เลย ตอนนี้ผมบอกให้คุณเล่นไงล่ะ เฮ้อ ก็ได้ คุณชื่ออะไร ถังซัว คุณล่ะ โมเป่ยอี นี่คือการพบกันครั้งแรกของถังซัวและโมเป่ยอี กลับสู่ปัจจุบัน ฉันจะทำให้ทุกคนในตระกูลโมได้รู้ ว่าถ้ามาแตะต้องกับคนที่ฉันต้องการปกป้อง จะต้องชดใช้ด้วยอะไร ไม่ได้ เราจะให้เขาท้าทายคนทั้งตระกูลโมเพียงเพราะเราไม่ได้ รีบรับสิ นายกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้โปรดลองใหม่ในภายหลัง ทั้งๆที่โทรติดแล้วแท้ๆ ทำไมต้องสลับเป็นโหมดไม่ว่างรับสายด้วยล่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกโปรดลองใหม่ในภายหลัง ปิดเครื่องไปแล้ว ถางซัว ฉันไม่ใช่คนประเภทตามตื้อไม่เลิก ฉันจะรักนายในแบบของฉัน ในขณะที่ถางซัวขาดการติดต่อกับโมเป่ยอี้ ความรู้สึกว่างเปล่าก็ถาโถมเข้ามาราวกับคลื่น ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองในหัวของเขาก็ว่างเปล่า โมเป่ยอี้ ฉันยังจะได้เจอนายอีกไหม คฤหาสน์ของถางซัว ช่วงนี้พ่อยุ่งกับการดูแลบริษัท และน้องของแกไม่มีเวลาได้คุยกับแกเลย ตอนนี้แกหายดีแล้ว ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุคราวก่อนแล้วกัน แต่ฉันอยากรู้ว่าระหว่างแกกับโจหยวนเฟิงเป็นยังไงบ้าง ผมกับเขา ลูกไม่ใช่นักโทษสักหน่อยนะคะ คุณ ทำไมคุณต้องจ้องเขาเหมือนเป็นนักโทษด้วย หลุนซวน เมื่อไหร่ที่ลูกพร้อม ลูกค่อยบอกพวกเราก็ได้ ตอนนี้แม่ขอแค่เห็นลูกสองคนปลอดภัยแม่ก็พอใจแล้ว ขอโทษนะครับ พ่อแม่ ผม ผมไม่อยากปิดบังพ่อกับแม่ จริงๆ ผมกับหยวนเฟิงเราคบกันแล้ว เขาช่วยผมไว้และคอยปกป้องผมตลอด ผมรู้ว่าเพราะเรื่องของผมทำให้ช่วงนี้พ่อกับแม่เหนื่อยกันมาก และรู้ด้วยว่าพ่อจะต้องกังวลเพราะหยวนเฟิงเป็นคนของตระกูลกู้ซือกรุ๊ป แต่ว่าผมชอบหยวนเฟิงจริงๆครับ ไม่ว่าพ่อกับแม่จะคัดค้านยังไง ผมก็ยังอยากที่จะคบกับเขา ฮึม ไม่รู้จักอายเลยจริงๆ ฉันทนฟังเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ไปนอนละ เอ้ยในเวลา ให้เวลาพ่อเขาทำความเข้าใจเรื่องนี้สักหน่อยนะลูก ลูกเองก็อย่าคิดมากเลยล่ะ นั่งเครื่องมาทั้งวันคงเหนื่อยไปพักเถอะ ครับ งั้นผมกลับห้องก่อนนะครับ คิดถึงฉันหรือยัง เรียกฉันเหยินเฟิงสักครั้งไม่ได้หรอ กินข้าวหรือยัง ฝันดีนะ ฮัลโหล อาซวน ทำไมยังไม่นอนอีก เหยินเฟิง หืม เหยินเฟิง อำอำอึ้งอึ้งอยู่ได้ พ่อของนายไม่เห็นด้วยกับเรื่องของเราใช่ไหม เปล่าเลย เมื่อไม่กี่วันก่อนนายถามฉัน ไม่ใช่หรอว่าเมื่อไหร่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันกับนายน่ะ ทำไมเงียบล่ะ ฉันกำลังตั้งใจฟังที่นายพูดน่ะ ตอนนี้ฉันน่ะอยากไปเจอนายได้หรือเปล่า เดี๋ยวฉันไปรับ กูซื่อกรุ๊ป ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่กู้หลิงหามาได้ ลองดูสิ เดี๋ยวหมอนั่นจะมา เห็นบอกว่าอยากจะคุยกับนายต่อหน้า กู้หลิน หมอนั่นยอมช่วยนายด้วยเหรอ เลิกแล้ว เพราะเนี่ยนาสินะ คือนายกับทาลุนซวนไปกันได้ดีไหม นายคงไม่ได้คิดจะให้ฉันแบ่งปันประสบการณ์การจีบใครสักคนหรอกนะ แค่ถามไถ่เพราะเป็นห่วงเพื่อนเก่าก็เท่านั้นนั่นแหละ <laughs> สถานการณ์ของนายมันต่างจาก มันต่างออกไป ต่อให้มีปรมาจารย์แห่งความรักอยู่ก็ช่วยอะไรนายไม่ได้หรอก ตัดใจซะเถอะ บริษัทที่ถอนตัวจากฉีเย่กรุ๊ปต่างได้รับการโอนจากบริษัทบางแห่งในประเทศแซด และบริษัทที่รับโอนเหล่านี้ไม่มีการติดต่อกันทางธุรกิจใดๆ การหลีกเลี่ยงข้อสงสัยนั้นสมบูรณ์แบบเกินไปมั้ง เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นก็ต้องมีผู้ร้าย แล้วยิ่งมันสมบูรณ์แบบก็ยิ่งแปลกไม่ใช่หรอ เข้ามา ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่าย ว่าทำไมห้องนี้กลิ่นตุตุ คงไม่ใช่ว่ามีใครกำลังมีความรักหรอกนะ อือฮึ กู้หลินไม่เจอกันนานเลยนะ พี่เหยียนเฟิงก็เขินกับเขาเป็นด้วยเหรอ สำหรับผมแล้วพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนี่นะ กู้หลินเข้าเรื่อง เข้าเรื่องแล้ว เข้าเรื่องแล้ว <laughs> ผมเพิ่งแฮกเข้าข้อมูลของทางซัวเมื่อเร็วๆนี้ และได้พบความลับบางอย่าง นายแฮกมือถือของถังซัวงั้นเหรอ นั่นมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะ ถึงจะต้องการหาเบาะแสแต่นายก็ต้องรับรองว่ามันถูกกฎหมายของกระบวนการยุติธรรม นายเข้าใจไหม พี่เหยียนเฟิง พี่นี้เป็นคนมีคุณธรรมจังเลยนะ ตอนนี้เขากำลังเผชิญกับการฟ้องร้องทางการเงินนับไม่ถ้วน หากเราไม่พบหลักฐานก่อนการโจมตีครั้งต่อไปของศัตรู ไม่ต้องพูดถึงการล้มละลายของชีเย่ ถังซัวก็จะถูกจำคุกมากกว่าสิบปีเช่นกัน สายตาของเขาเหมือนกับอาเฉินไม่มีผิด สมแล้วที่เป็นพี่น้องกัน ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าโม่เป่ยอี พวกพี่พอจะคุ้นกันบ้างไหม นี่คือรูปที่ผมค้นเจอในเครื่องของถังซัว ถึงจะมีแค่รูปเดียวแต่ก็เพียงพอที่จะช่วยไขข้อสงสัยทั้งหมดของผม โม่เป่ยอี ตระกูลโม่ ตระกูลโม่อยู่ในประเทศแซด ดูเหมือนพวกพี่ก็มีเบาะแสกันแล้ว ทำไมถังซัวต้องเซฟรูปของโม่เป่ยอีไว้ด้วยล่ะ เท่าที่ฉันจำได้ผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยปรากฏตัวในที่สาธารณะ ผมพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอว่ามีกลิ่นตุๆของความรักน่ะ ได้หมายความว่าทางสู้กับโม่เป่ยอี ตัวอย่างตอนต่อไป พี่ครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองทำผิดไปหลายเรื่องมาก ไม่รู้ว่าทำไมหลายวันมานี้ผมรู้สึกปวดใจ โปรดติดตามตอนต่อไป